สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวที่นากันนะคะ เป็นนาข้าวเหนียวค่ะ พันธุ์ธัญศิรินต้นเตี้ยนะคะ ต้นก็สูงประมาณเอวนะคะ ถ้าแปลงไหนงามก็จะประมาณเลยเอวขึ้นมานิดนึงค่ะ ต้นไม่สูงค่ะ ปกติพันธุ์ความงามก็พอประมาณนะคะรวงข้าวเขาก็จะไม่ค่อยดกเหมือนกับกข6นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะทนโรคกว่าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นนาหว่านนะคะ นานี้จะเป็นหว่านแห้งนะคะ หว่านแห้งแล้วก็คาดกบนะคะ ดินแห้งๆเราหว่านเมล็ดข้าวลงไปแล้วก็ใช้รถคาดกบอีกทีนะคะ เราจะไม่ได้ทำนาตมค่ะ นาตมมันเหนื่อยค่ะ หลังจากหว่านเสร็จแล้วก็ฉีดยาคุมหญ้าค่ะ ก่อนข้าวงอกนะคะ วันนี้ใช้รถของน้านะคะ เป็นรถYANMAค่ะ เป็นรถขนาดเล็กนะคะ รถเกี่ยว รถรุ่นนี้เขาจะเป็นเหมือนเขาตัดข้าวนะคะ เป็นรถมันจะเกี่ยวตัดแล้วก็ข้าวมันก็จะไหลตามรางนะคะ ตามสายพานเข้าไปในเครื่อง แล้วก็มันจะมีเครื่องรูดเมล็ดข้าวออกนะคะ ฟางมันก็จะหลุดออกมา มันจะมีปรับได้2อย่างนะคะ เป็นปรับแบบเอาฟางเป็นฟ่อนๆได้ มันจะเรียงลักษณะอย่างนี้ค่ะ ไอ้นี้ตัวฟางยาวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสับฟางให้ด้วยค่ะ เป็นท่อนๆสั้นๆค่ะ นาที่นี่จะเป็นขั้นบันไดนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่นาเป็นขั้นบันไดสมัยก่อน สมัยพ่อแม่นี่เขาจะใช้จอบขุดค่ะ แต่ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายปีก็ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป เราก็ใช้รถไถดันให้แบบแปลงใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ก็ยังเป็นขั้นบันไดอยู่เหมือนเดิมค่ะ จะต้องมีคนคอยบอกเพราะว่ากลัวตกขอบไปค่ะ เพราะว่า คันนาบางจุดก็สูงระดับถึงคอนะคะ เพราะว่า สมัยก่อนน่ะมันเป็นพื้นไร่แล้วก็เราก็ขยับ ขุดนามาเรื่อยๆเพราะว่า ทั้งตำบลน่ะค่ะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างงี้ พื้นที่ราบๆจะไม่ค่อยมีค่ะ แปลงนี้เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่า ดูไกลๆเหมือนกับคนเกี่ยวหรือว่าใช้เครื่องตัดนะจริงๆแล้วมีแต่ฟางนะคะที่เรียงพอเสร็จแล้วพอเต็มกระบะเสร็จแล้วเราก็จะมาเทใส่ลานนะคะลานก็เทลานดินค่ะตากในไร่ข้าวโพดค่ะ เพราะว่าอยู่ที่นาจะไม่มีปัญหาเรื่องไก่เพราะว่าที่บ้านน่ะบริเวณบ้านจะแคบแล้วก็แดดส่องไม่ค่อยถึงเพราะต้นไม้เยอะนะคะ ตรงนี้ส่วนที่ ปรับอีก แบบหนึ่งค่ะเป็นแบบเป็นท่อนๆนะคะที่ฟางมันจะออกมาหลุดเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะผลผลิตก็ได้ทั้งปูทั้งกบนะคะกบจะอยู่ในกระสอบยังไม่ได้ให้ดูนะคะ กบเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งปูทั้งกบเก็บไม่ทันค่ะกบเร็วมากๆแต่ได้มา 7-8 ตัวแล้วค่ะ น้าวิ่งไล่กบค่ะ เก็บไม่ทันค่ะมี พอถึงตรงกลางมันจะมีเหลือข้าวอยู่ตรงกลางนิดนึงวิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ